สวัสดีค่ะลุคนี้นะคะได้รับ request เข้ามานะคะเป็นลุคที่ ยากทีเดียวสำหรับพิมพ์กว่าจะแต่งได้เสร็จนานมากนะคะก็คือว่าจะเป็น smoky สีชมพูแบบว่าเบอร์รี่เข้มๆนะคะแล้วก็อายไลเนอร์เนี่ยจะเป็นแฉกนะคะเส้นบนกับเส้นล่างแล้วก็มีสีขาวอยู่ตรงกลางเพื่อช่วยให้มันดูแบบว่าสว่างมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะตรงหัวตาก็ทำเป็นแบบหัวนกด้วยแล้วก็ติดขนตาแผงใหญ่มากนะคะสำหรับปากกับริมปากกับแก้มก็เลยต้อง soft ลงมานิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะแข็งกันมากเกินไปขนตาก็จัดเต็มแผงมากเลยนะคะเอาละค่ะถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งไงนะคะยากๆ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกของลุคในวันนี้นะคะพิมจะเอา2อย่างมาผสมกันนะคะคือรองพื้นและ Foundation Primer นะคะมาผสมกันเลยมีคนถามว่าเวลาจะใช้รองพื้นเนี่ยแต่ละอันจะใช้แปรงหรือจะใช้อะไรยังไงดีนะคะพิมขอแนะนำว่ามันนั้นให้ดูที่หลังขวดเลยค่ะเขาจะเขียนนะคะบนแพคเกจจิ้งเลยว่า ควรจะใช้อะไรอย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกควรจะใช้นิ้วหรือควรจะใช้ฟองน้ำนะเพราะนั้นก็คือแล้วแต่ว่าสินค้าที่คุณซื้อมาชิ้นนั้นเนี่ยเขาต้องการให้คุณใช้อะไรในการลงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะคุณก็จะผสมแบบนี้ Foundation Primer แล้วและรองพื้นนะคะผสมไปเลยบางทีก็แบบว่ามีอารมณ์อยากจะเอานู่นเอานี่นั่นมาผสมกันนะคะเพื่อจะลองเทสดูนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันได้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ลงที่ เนื่องจากมันค่อนข้างฉ่ำนะคะพิมจะลงตามจุดต่างๆที่เลยแล้วค่อยเกลี่ยออก อย่างรวดเร็ว คือเกลี่ยไว้ก่อนเลยอย่าให้มันจับเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบเก็บรายละเอียดนะคะ โดยการ เอานิ้วมา กระจายมันอีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่แบบว่าไม่มีอะไรจะต้องปกปิดเลยนะคะพิมแนะนำว่าก็อาจจะลงเป็นแค่ primer อย่างเดียวก็ได้นะคะรองพื้นนี่ไม่จำเป็นรองพื้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการ เขาเรียกอะไรอะสำหรับคนที่ผิวมีปัญหาหรือว่าอยากจะปกปิดมีจุดที่แบบว่าจะต้อง ดูแลเป็นพิเศษนะคะแล้วแบบไม่อยากให้ใครเห็นบางคนมีฝ้ากระปานสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเลยอยากจะใช้รองพื้นเนี่ยทำให้ผิวมันดูแบบว่าเนียนเรียบเสมอกันนะคะแต่สำหรับคนที่แบบมีผิวที่เนียนเรียบเสมอกันอยู่แล้วเนี่ยพิมแนะนำว่าแต่งแบบโชว์ผิวเลยค่ะคุณข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นไปได้เลยนะคะอาจจะใช้แค่แป้งฝุ่นอย่างเดียวก็พอค่ะเนียนทีเดียวนะคะเนียนทีเดียวเอา primer ผสมกับรองพื้นนะคะต่อไปพิมจะใช้เป็น คอนซีลเลอร์นะคะที่ใต้ตานิดนึงเพราะว่าไปรับพิมบีบมาใช้เพียงแค่นี้เองนะคะไม่ได้ต้องใช้เยอะอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วปริมาณของคอนซีลเลอร์ที่จะใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับไซส์ของแพนด้าที่คุณไปรับมาเลี้ยงค่ะถ้าเกิดคุณรับมาตัวใหญ่ คุณก็อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะพิมจะลงตรงปีกจมูกด้วยนะเยอะ แล้วก็มุมปาก หลังจากนี้ก็ค่อยๆนะคะเอานิ้วตบๆเกลี่ยๆนะคะเบาๆให้มัน เรียบเนียนกระจายไปกับผิวนะคะอย่าให้มันจับเป็นก้อนหรือแบบว่ามันไปตกร่องให้เห็นชัดนะคะจนกว่าคุณจะพอใจแล้วถ้าเกิดสมมติว่าลงรอบแรกแล้วแพนด้ายังนั่ง <laughs> อยู่ใต้ตานะคะก็ให้สามารถลงเพิ่มได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ลงทีเดียวเยอะๆกะว่ากลบรอบเดียวมิดนะคะก็คือค่อยๆลงไม่มองไกลๆอย่างเงี้ยคือใต้ตาพิมจะดูสว่างมากขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวพิมก็จะไปเกลี่ยที่เหลือค่ะ เมื่อสักครู่นี้พิมโชว์เขียนคิ้วให้ดูแล้วนะคะว่าจากที่มีข้างนี้ข้างเดียวพิมเขียนข้างนี้อย่างไรนะคะคือใช้เจ้าดินสอเขียนคิ้วธรรมดานี่แหละค่ะสำหรับใครที่มีผมดำกว่านี้นะคะสามารถที่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลแบบนี้ลงก่อนก็ได้แล้วก็เอาอายแชโดว์ฝุ่นที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆอะไรเนี้ยค่ะมาลงทับนะคะโดยที่เวลาลงทับเนี่ยให้ลงย้อนเพื่อที่มันจะได้ติดลงไปที่หนังนะคะที่อยู่ใต้คิ้วของเราแล้วก็อย่าลืมที่จะใช้หวีนะคะที่อยู่ตรงก้นของดินสอเนี่ยหรือว่าที่ถ้าคุณมีหวีแยกต่างหากนะคะปัดให้แนวคิ้วเราดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะแต่งใต้ตาหนึ่งข้างเสร็จไปแล้วนะคะไม่แน่ใจว่านี้เป็นแบบลุคสไตล์ฝรั่งหรือแขกกันแน่เพราะเข้าใจว่าแบบเนี่ยเป็นฝรั่งหมดเลยนะคะแต่ตาออกแนวสไตล์แขกๆเลยแบบนั้นนี่ขั้นตอนแรกนะคะพิมจะลงเป็น eye shadow primer ก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะลงสีบรึมหึมขนาดนี้นะคะก็ควรจะลง primer นิดนึงนะคะเพื่อให้สีมันติดอยู่แน่นทนนานเข้าใจว่าแต่งแบบนี้คงไม่แต่งแค่15 นาทีอะไรแบบนี้นะแล้วก็แบบลบทิ้งนะคะเพราะนั้นถ้าอยากให้อยู่นานๆลง primer ซะหน่อยนะคะสำหรับสีวันนี้ที่จะใช้นะคะจะใช้ palette อันนี้อันเดียวทุกอันทุกสีที่ใช้อยู่ในนี้หมดนะคะก็คือจะเป็นสีออกโทนชมพูนะคะที่จะใช้เป็นชมพูอ่อนนะคะลงทั่วทั้งเปลือกตาเลยนะคะแล้วก็มาเป็นชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็มาเป็น มะเหมี่ยวอันนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้สีม่วงผสมผสมบ้างอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีสีน้ำตาลนิดๆในบางจุดนะคะแล้วก็สีดำแน่นอนค่ะใช้ในการเซตเจ้าอายไลเนอร์แล้วก็สีขาว ในการไฮไลท์นะคะเรามาเริ่มที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะสีแรกที่เราจะลงกันเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะเพื่อที่จะลงเป็น base แล้วก็กำหนดพื้นที่นะคะที่เราต้องการ สีชมพูอ่อนที่มาใช้คือจะเป็นสีชมพูอันนี้ แบบนี้นะคะ เขาออกบ้างนะคะถ้าเกิดว่าสีคุณมันออกแนวจะฝุ่นนิดนึง ลงที่เปลือกตาเลย ขั้นตอนการลงสีพวก base พวกนี้ค่ะเป็นการลงเพื่อกำหนด shape นะคะ ว่าเราจะให้ อายแชโดว์ของเราสีสันบนเปลือกตาเราไปไกลมากน้อยแค่ไหน เนี่ยตรงนี้ก็คือพิมพ์ลงให้สูงขณะที่ลืมตาแล้วก็ยังเห็นสีอีกเยอะพอสมควรเลยนะคะ จากนั้นพิมจะมากำหนดดูตรงช่วงหางตา ใช้วิธีนี้ค่ะ ป้ายลากลงมา จากนั้น ลากกลับเข้ามาด้านในแบบนี้ คุณก็จะได้หางที่แบบว่าเป็นเชฟ ชี้ๆแหลมๆนิดหนึ่งนะคะ ลุคนี้เขาต้องเยอะค่ะ ตาเขาเยอะ รูปตาของแบบที่ ได้ดูมาเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ใช่รูปแบบของตาของพิมเลย เพราะนั้นเวลาแต่งนี้เนี่ยคือต้องปรับค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับถ้าเกิดใครที่ตาสองชั้นตาลึกมีเบ้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับของแบบก็สามารถที่จะ ปรับแล้วก็แต่งให้เหมือนกับของแบบเขาได้มากกว่านี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงอันเดิมค่ะ พิมจะจุ่มไปที่สีชมพูที่สีออกชมพูที่เข้มขึ้นนะคะ คือเป็นนี้คือเป็นแบบกึ่งกึ่งสีเบอร์รี่เลยนะคะ สีนี้พิมก็จะมาลงตรงช่วงหางตาก่อน เพราะเราจะให้สีมันเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากตรงช่วงข้างล่างเนี่ยขึ้นมา เราก็จะค่อยๆลงสีที่เข้มขึ้น พยายามเบลนนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบเข้ากัน จากนั้นนะคะก็เถิบมาใช้เป็นสีที่เข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ออกแนวแบบช้ำเลือดช้ำหนอง ม่วงๆอะไรอย่างนี้นิดๆนะคะ เริ่มลงที่หางตาเหมือนเดิมค่ะแล้วเบลนกลับเข้ามา ระหว่างทำก็แอบมองข้างนู้นบ้างข้างนี้บ้างนะคะ พยายามกะให้แบบว่า มันน่าจะมีความใกล้เคียงกันมากสุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ ในส่วนของเชฟความสูงความกว้างของสีนะคะ จากนั้นนะคะพิมจะใช้แตะลงนิดเดียวนะคะ ที่สีดำเอาแค่แบบปลายแปรงนิดเดียวแล้วเคาะทิ้ง แล้วมาลงตรงช่วงหางตา แล้วเบลนเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาสีม่วงอันนี้นะคะอันที่3ม่วงเฉดที่3เนี่ย ค่อยๆเบลนเพิ่มเข้าไป คือเราต้องการความลึกของสีที่ช่วงหางตา แต่เราไม่ต้องการสีดำให้เห็นชัดเจนนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ามี blending brush หรืออะไรอย่างนี้อยากจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ แต่พิมพ์ว่า อันนี้แบบนี้ก็โอเค วันนี้กล้อง เบลอหรือเปล่า ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงที่หัวเล็กๆลงมานะคะ ให้เป็นแบบนี้ แล้วยังจะจุ่มลงในเจ้าสีนี้นะคะ ที่เป็นออกสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เพื่อที่จะวาด ไกด์ตรงช่วงหางตรงนี้ค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะมีเส้นเป็นไกด์ไว้เอา
จากนั้นนะคะ
cotton bud นะคะจิ้มจุ่มลงใน Makeup Remover นะคะ Eye Makeup Remover แล้วก็เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีเส้นของสีน้ำตาลเมื่อกี้ที่เราขีดไว้ตรงนี้เป็นแนว ให้เอาเนี้ยค่ะลบสีชมพูที่อยู่ด้านล่างออก เมื่อใช้ Eye Makeup Remover ลบไอ้ตรงที่อยู่ด้านล่างไปแล้วเนี่ยนะคะ พิมก็ตักเจลอายไลเนอร์ออกมาจากกระปุกนะคะ แล้วมาพักไว้บนหลังมือแล้วเอาแปรงเนี่ยพยายามนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มลงไปให้แบบว่ามันฉ่ำๆนะคะ มี เจลอยู่ในบนตรงแปรงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากนั้นพิมก็จะเริ่มลง เจลอายไลเนอร์ค่ะ จะเริ่มลงที่ขอบตาล่างก่อนนะคะ เขียนเจลอายไลเนอร์สีดำเสร็จกันไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปพิมพ์มาใช้อายไลเนอร์สีขาว มาเติมตรงช่องนะคะ ตรงนี้ระหว่างสองเส้นนะคะ เพราะเราต้องการที่จะเอาอายแชโดว์สีขาวไปลงนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ลง base ไว้ก่อนเลยเนี่ยมันจะลงแล้วไม่ค่อยติดนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงหัวเล็กๆนะคะ พิมพ์จุ่มลงในอายแชโดว์สีขาว แล้วค่อยๆมาลงตรงช่องว่าง เพื่อทำให้ดูช่องตรงนี้เนี่ยมันแบบว่า ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นพิมจะเปลี่ยนมาใช้เป็น แปรงแบบนี้นะคะแล้วจุ่มในอายแชโดว์สีขาวบันเดิมเพื่อที่เราจะไฮไลท์ตรงช่วงใต้คิ้วพวกนี้เพราะลุคแบบนี้เนี่ยออกแนวสไตล์แขกๆเขาจะชอบแบบไฮไลท์แบบสว่างมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้แบบสีขาว metallic ไปได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มี แล้วก็ล้อมกรอบเจ้าตรงนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงตรงช่วงใต้นี้ใต้เส้นสีดำนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อทำให้เส้นมันดูคมและชัดมากขึ้น และนิดหน่อยตรงช่วงใต้ตา อย่าลืมหัวตานะคะ เคยสงสัยในใจเหมือนกันว่าน้องที่ request มาหรือคุณที่ request มาเนี่ย ลุคประมาณอย่างเงี้ยเอาไปแต่งจริงหรือเปล่าหรือแค่อยากเห็นเฉยๆ <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะคะในฐานะคนแต่งนะคะจากนั้นนะคะพิมก็จะใช้แปรงหัวเล็กๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะแต่คราวนี้จะจุ่มลงในอายแชโดว์สีดำแทนเพื่อที่เราจะเซต อายไลเนอร์สีดำที่เราลงไว้แล้วนะคะ ในรูปที่เป็นแบบของตา close up เนี่ยเสมือนว่าเขาไม่ได้ลง อายไลเนอร์ที่ขอบตาบนเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวพิมจะต้องติดขนตาปลอมแผงใหญ่อีกอยู่ดีเนี่ยพิมต้องการอายไลเนอร์ที่เป็นเส้นอย่างนี้เพื่อมารองรับนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่ขอบตาล่างด้วยนะ ก็จะดูคมมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะพิมจะติดขนตานะคะโดยที่ขนตาปลอมที่จะติดวันนี้เนี่ยแผงไหนใหญ่หนาไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยนะคะแล้วก็จะสั้นตรงช่วงหัวตานะคะแล้วก็ยาวมากขึ้นตรงช่วงหางตาจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะติดอุ้ยหล่น ตรงนี้ กระเถิบออกจากหัวตามาหน่อยนะคะมันจะได้แบบว่าไม่ไปหนีบตรงช่วงหัวตาทำให้เราเจ็บเวลาเรากรีดตาเดี๋ยวพิมไปติดขนตาก่อนค่ะแต่งตากันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปพิมจะมา highlight shading ใบหน้านะคะพิมจะใช้สีนี้นะคะในการ shading นะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลออกอ่อนๆนิดนึงนะคะใครที่ไม่มีสีนี้ก็สามารถที่จะใช้เป็น อายแชโดว์ก็ได้นะคะที่สีคล้ายๆกันแล้วก็ใช้แปรงจุ่มลงไปเลยหรือจะขูดสีออกมาทิ้งไว้บน กระดาษทิชชู่นะคะแล้วก็แปรงจุ่มลงไปก็ได้ค่ะจะได้ไม่ต้องซื้อหลายๆอันนะคะ ก็ shading ในพื้นที่ที่คุณต้องการนะคะอย่างของพิมพ์เป็นคนหน้าเหลี่ยมตรงนี้พิมก็จะเฉดเพื่อให้ตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันดูยุบลง <laughs> ดูหน้าเรียวมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงตรงช่วงกราม เนื่องจากลุคนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของคิมคาทรัลนะคะที่เป็นแบบเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแก้มเนี่ยจะออกแบบเหมือนไม่มีอะไรเหมือนกับว่าแบบแค่ sun kiss นิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมจะเอาสีนี้นะคะมาลงแทนคือสีที่อยู่ข้างๆอันนี้คือสีใช้ shading เมื่อกี้อันนี้สีนี้ที่เป็นสีที่พิมใช้ในการลงแก้มนะคะ ก็จะเป็นสีออกโทนแบบนูดๆนิดนึงนะคะไม่แรงอะไรมาก แค่ให้ดูมีสีสันมากขึ้นเท่านั้น เพราะถ้าตาระดับนี้คุณเอาแก้มสีแดงปรี๊ดชมพูแปรดมาลงฟาดแข่งกันเนี่ยนะคะก็จะ เศร้านิดนึงไปไหนคิดว่าแบบลิเกมาอะไรเงี้ยแต่ก็ตานี้ก็ลิเกแล้วเนาะ เอาล่ะแค่นี้นะคะจากนั้นนะคะพิมก็จะใช้แป้งนะคะในการเซตเครื่องสำอางทุกอย่างเลยนะคะวันนี้แป้งที่ใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะแบบนี้สีก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับเฉดสีผิวคุณการที่จะลงแป้งแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเซตนะคะรองพื้น primer อะไรตอนแรกที่เราลงกันไปแล้วนะคะรวมไปถึง shading เมื่อสักครู่แล้วก็ blush on ด้วย มันจะทำให้ติดแน่นทนนานมากขึ้นนะคะเพราะเสมือนว่ามีอะไรไปทับมันไว้อีกชั้นนะคะมันก็จะไม่ค่อยกระเด็นไปไหน แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรสกปรกติดอยู่ใต้ตาอย่างเช่นเมื่อกี้สีมากมายนะคะที่ลงไว้ที่เปลือกตา หล่นมาติดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยปัดทิ้งด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบที่จะให้แบบว่าหน้า มีแป้งเยอะกว่านี้นะคะเนียนกว่านี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นก็ได้นะคะ แต่กรณีนี้พิมชอบใช้เป็นแป้งฝุ่นมากสำหรับลิปสติกนะคะขั้นตอนสุดท้ายวันนี้พิมจะใช้2สีนะคะคือเป็นสีออกนูดอมส้มๆนิดนึงนะคะกับสีที่เป็นออกสีกุหลาบมอฟกุหลาบนะคะพิมจะทาสีนี้ลงไปก่อน เมมนิดนึงนะคะ ทิ้งไว้บนริมฝีปากแล้วก็ทาสีนี้ทับลงไป ถ้าเกิดเมมแล้วไม่พอใจนะคะสิ่งที่คุณยังทำได้ก็คือใช้แปรง blend ลงไปบนริมฝีปากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วสีนี้เป็นสีที่พิมชอบมากปกติจะพกในกระเป๋าไว้ใช้เองด้วยนะคะในชีวิตประจำวันแต่เนื่องจากว่าลุคนี้เนี่ยมันแบบ แรงไปหมดแล้วว่าเราอยากจะให้มันดูแบบว่า soft ลงมานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็น finish look แล้วนะคะของลุคนี้ คิดว่ายังไงบ้างคงต้องไปงานอะไรที่แบบมันเวอร์จริงไหมก็ไปเดินสยามเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะอายุเกิน <laughs> เอาละค่ะก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะลุคนี้ที่ request มาก็ลองแต่งดูค่ะค่อนข้างยากนะคะถ้าเกิดแต่งลุคนี้เราต้องใช้ อันนี้เยอะๆนะคะ eye makeup remover ล้างให้สะอาดมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเยอะทีเดียวเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ